ตอนนี้กำลังซุมอะไรกันอยู่สักอย่างหนึ่งนะคะ
อันนี้ต้องไปทำแล้วเนี่ย อันนี้ต้องคน
เด็กๆทำอะไรกันคะเด็กๆเด็กๆเสื้อแดงอะค่ะ
ต้องเตรียม ฮะ ก็เนี่ย เกมการแข่งขันเดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ
วันนี้ประชุมเกมกันเหรอคะ
ประชุมเก
ใช้บุคลากรขนาดนี้เลยเหรอ
มใบ้ท่าสุภาษิตเกมเหยียดลูกโป่งเกมวิ่งกระสอบ เกมปิดตาตีปี๊บเตะปี๊บ
อันนี้คือเกมทั้งหมด
มีลุงจะเอาชักเขยอร์
นะ
ที่ลุงบอกอยากได้ชักเขยอร์เอาไหม
ชักเขยอะเอาปะ
คนพอไหม
คน
คนเยอะ
ทีมฝั่งละ10
นะเยอะ
คนเลยค่ะ
แต่มันต้องหาเชือกด้วยนะ
ฝั่งละ 10
ใช่
ไอ้วิบากนี่ก็ต้องไป เตรียมนะ
ก็เป็นเชือกได้ก็ได้
จะห้อยตรงไหนอ่ะห้อยอะไรตรงไหน
ใช่ก็ทำไว้ก่อนแล้วก็ต้องทำไว้ก่อน
คณะกรรมการต้องไปทำนะฮะคณะกรรมการครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
คุณหมอสะดุ้ง
โอ้ยหูตึง
หูหนวก มันคืออะไรคะ
ฮะ
เสื้อผ้าอะไรเยอะแยะคะ
สวยไหมล่ะฮะสวยไหมล่ะครับ
เอามาจากไหนอะ
สวยไหมล่ะครับก็ รับบริจาคมาเอ้ยไม่ใช่ ก็ไปให้น้องๆจัดหาซื้อมาครับ เผื่อว่าใครมาร่วมงานแล้วไม่มีเสื้อก็จะได้หยิบเลย
เหรอแจกเลยเหรอคะ
แต่ว่าตัวนี้ยายทองนาคจองแล้วนะฮะ
เอา
จองแล้วใช่ไหมตัวเนี้ย คุณยายทองนาคจองตัวนี้ว่างั้น
อ๋อชอบสีนี
เดินผ่าน้แล้วจองแล้ว อ้าวโอ้โหทางโน้นสนุกสนานใหญ่แล้ว เอากินอะไรอ่ะคุณแม่ ฮะ
เอาป้าสวัสดีค่ะ
เอาขนมจีนเสร็จแล้ว
สักทีแก้วตารับรองว่ากลับมาจะสุขอุราทุกวัน ติดอกติดใจได้เป็นแฟนกัน จะคอยรักกันไม่เปลี่ยนแปรผันแน่นอน
มาแล้วค่ะเขยรักเขยรัก
เข้ามาส่งของ
ลูกสาวลูกเขยมาแล้ว ไอหมีจำไม่ได้เลย อพยพเหรอจ๊ะ
จำไม่ได้เลย
ยังไงคะ โอ้ยตายแล้ว
ไม่กำลังว่าจะไปห้องท้ายสวนพี่นุชดี ได้ยินสามไอ้หนุ่มนั่นแก้ผ้าอาบน้ำกันที่หายแล้วมันอยู่ห้องริม
อ๋อไอ้มาร์กอะ
ขนกลับมานี่
โอ้โหนี่เอามาจากบ้านเลยเหรอจ๊ะ
ก็ไปนอนห้องกลางแล้ว
โอ้โหช่างสำราญไหวไหม เก่งมากเลย
ทำไมไหวเมียไล่ออกแล้ว
โอ้โอ้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
ไม่ให้อยู่ที่บ้านใช่ไหม
มันยังไงอะพ่อลูกสาวต้องเอาลูกสาวลูกเขยต้องเอาที่นอนมาเองเนี่ยยังไงอะ ฮะ
เขาเป็นคนแบบนี้เขาไม่นอนห้องใครเขาเอามาเอง
เขาเป็นคนแบบนี้ อ๋อ
ทำไม
โอ้
มันผิดกฎใช่ไหม
พ่อต้องการคนแบบนี้แหละไม่ต้องไปนอนห้องใคร
พ่ อต้องการคนแบบนี้ โอ้โห
ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ลาน
เรารีบวางแล้วรีบลงมานี่
รีบลงมาเร็ว
จะลงมาเร็วๆไหมเนี่ย
<laughs>
ขอเรียนเชิญนะครับทุกๆคนสมาชิกทุกคนนะครับเข้าสู่บริเวณงานนะครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าเรามีเรื่องต้องนัดแนะแล้วก็เข้าสู่พิธีการสักนิดหนึ่งเพราะว่าท่านประธานพร้อมขึ้นสู่ยอดเสาแล้วทางด้านโน้นนะครับ เชิญประธานครับ ประธานพร้อมหรือยังฮะ
ยกมือทำไมคะท่านประธานคะ
เอาเขาบอกให้ยกมือไง
<laughs>
อ๋อหมายความว่าพร้อม
พร้อมอ๋อ
อ๋อมีชักใยอยู่เบื้องหลังนะฮะ
อ่า จะทำอะไรคะ
นัดแนะนิดหนึ่งนะครับพี่ตุ๊กได้ทานนี่หรือยัง ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ตุ๊กนะฮะไป ซื้อไก่นะครับแล้วก็ขนมจีนมาแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อที่จะทานขนมจีนไก่เอามาทำแกงเขียวหวานนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่นุ ครับผมขอบคุณพี่นุด้วยนะครับปรบมือเอาปรบมือให้พี่นุด้วย
ไอติม
นะครับ ไอติมนะฮะปรบมือให้คุณรัชนีด้วยครับคนละครึ่งครับ
อ๋อ
ปรบมือให้พี่ตุ๊กด้วยครับปรบมือให้พี่ตุ๊กด้วยเจ้าภาพแกงเขียวหวาน
ขนมจีนแกงไก่ เอ๊ะทำไม วันนี้ดู
นะฮะ
เอ๊ะไปเปลี่ยนหลังคาอะไรมาหรือเปล่าคะ
เอาละฮะเป็นไงเตะบอลได้ ผลเป็นยังไงฮะ
แพ้ครับ
ครับผม
<laughs> ไม่น่าละดูหงอยๆ
เอาเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะนัดแนะกันนิดนึงคุณนายทรายตรงนี้เดี๋ยวจัดเป็นเราจะส่งน้ำพระตอน 9 โมงเช้าตรงนี้นะฮะ พระตั้งใต้ต้นคูณเนาะแล้วก็หันหน้าท่านไปทางทิศเหนือ นะฮะ เราก็จะส่งน้ำพระตรงนี้เสร็จแล้วก็ เราก็จะรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่นะครับ เหมือนเดิมรดน้ำดำหัวตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะ เล่นสงกรานต์นะครับแล้วก็มีเกมให้แข่งขันกันหลากหลายเกมมากๆเลยแต่อันดับแรก เนื่องจากว่าเด็กๆเขาก็เสนอมาว่าสมาชิกของเราเยอะก็เลยอยากจะให้สนุกหน่อย ก็เลยจะมีการแบ่ง เป็นกีฬาสีสองสีนะครับระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะประมาณนั้นสองสี อันที่หนึ่ง พอจับฉลากสีอันที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยเราจะมีจับฉลากนางสงกรานต์ปีนี้คือเราปีที่ผ่านมาเราเลือกเลย แต่ว่าปีนี้เราใส่ชื่อสุภาพสตรีทั้งหมดนะครับแล้วก็ใครจะได้เป็นนางสงกรานต์ ก็จะต้องแห่นะฮะนั่งเรือนะครับในท้ายเรือก็จะเป็น ใครจะสมัครเป็นนายท้ายเรือพายเรือครับปรบมือให้พี่ลินหน่อยนะครับ นางสงกรานต์มีคนเดียว
หรือจะพายไอ้นางสงกรานต์หล้มหรือเปล่า
นางสงกรานต์มีคนเดียวก็ที่เหลือก็จะเป็น เรือสำหรับกองเชียร์อีกลำหนึ่ง นะครับ ท่านประธานลุกขึ้นมาก่อนฮะจับฉลากนางสงกรานต์ปีนี้
หมายถึงจับยังไงจับชื่อเดียวเลยใช่ไหม
นะครับ
ชื่อเดียว
ทั้งหมดเป็นชื่อสุภาพสตรีในสวนนี้นะครับ
ไม่คุณตาอยู่คนตรงกลาง
โอ้ยืนเดี๋ยว
พอแล้วไม่ต้องจับขนาดนั้น
ท่านประธานถามก่อนอยากให้ใครเป็นนางสงกรานต์ใจในใจอ่ะ
ก็อยากให้คุณสุพีเป็นนางสงกรานต์
โอ้ อยากให้คุณโสภี
แต่ เมื่อเป็นนางสงกรานต์นะครับก็ต้องลงเรือนะ ต้องลงเรือนะไม่ว่าใคร
เรือเราจะไหวไหมน่ะ
ก็ไม่รู้ล่ะครับ
ฮะ
เรือเราจะไหวไหม
ก็แล้วแต่นายท้ายเรือก็คือคุณสำลิน
เรือไม่ล่มเหรอ
แล้วใครจะพายเรือ
ผมพายก็ได้ ผมพายเองก็ได้
เอาอย่างนี้คุณ
นี่ข้อสาภัย
โอ้เหรอ
ถ้าเมียผมเป็นผมพายเอง
พายเป็นไหมอ่ะแกพายเรือเป็นไหม นี่เอามาลูกจะจับ
จับแล้วนะฮะเอาเขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเขย่า เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับ
ไม่ใช่เขย่าอย่างนั้นไม่ถูกอย่าเพิ่งตาเขย่าใหม่สิ
เขย่าใหม่ลูก
แดดำแดดำแดดำดำแดดำแดดำแดดำ
ไม่ใช่
มันกลัวน้ำจะตายจริง
ไหนอะชื่อใครให้ลุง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 
เอาละครับ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
นางสงกรานต์
เดี๋ยว
เรา
หน่อย
เชิญทุกคนเลยนะครับสุภาพสตรีในสวนทั้งหมดเลยนะฮะ อะไรนะคุณยายทองนาคด้วยเหรอ
มีสิมีชื่อยายด้วยเหรอ
จะบ้าเหรอ
ยายอย่านั่งเลย
ไม่ได้ เดี๋ยวอะไรนะลูกบอลว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเลียเดี๋ยวเลีย
เรือล่ม
ฮะ
เดี๋ยวเรือล่ม
เรือล่ม
ท่านใหญ่ทองนาคเป็นนางสงกรานต์เรือล่มเหรอ
กลัวเรือล่ม
ครับเอานะ นางสงกรานต์เดี๋ยวเราลุ้นนะครับคนแรกก็คือ อดีตนางสงกรานต์เมื่อปีที่แล้ว
น้องปาย
น้องปายนะครับ คนที่สองคุณโสภา คนจ่วยนะครับตลอดกาลนานนะฮะ คนที่สามน้องฝ้ายสาวสวยแห่ง แถวแถวอะไรว่าท่าพระเหรอ บ้านอยู่สายเจ้า
เป็นเก้าเป็นเก้า
ก็เป็นเก้าเป็นเก้านะครับ คนต่อไปแม่ครัวเพชรนะฮะ
โอ้ถ้าคนนี้ได้เป็นทำไงวะเนี่ยใครจะได้กินข้าวไหมเรา
คนต่อไปครับคุณโสภี อันนี้คือ
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
เมียผม
ไม่พี่เป็นอะไร
ไม่ใครเขาถาม
เชียร์
พี่เป็นอะไร
อ๋อเป็นกองเชียร์
ต้องบอก
ไม่มีใครถามเลย
เมียผมเมียพ่อผมไม่อย่างนั้นนะ
ไม่มีใครถามเลย
ไม่มียังไม่มีใครถาม
คือที่เชียร์นี่อยากให้เป็นหรือว่ายังไง
อยากให้เป็นครับ
เหรอฮะทำไมอยากให้เป็นครับมีเหตุผลไหมฮะทำไมครับเมียผม
อ๋อ
อยากให้จมน้ำครับ
นึกว่าจะบอกว่าเมียผมสวย
จะพายแล้วทำให้เรือล่มใช่ไหม
มันมีแผนนะ <laughs> มีแผน
ดูหน้าก่อนนะ
นะครับคนต่อไป คนต่อไปพี่อานะครับ
โอ้
คนต่อไปมะนาวสาวสารวันนะครับมาจากสปป.ลาว
ค่ะ
แล้วคนต่อไปอุอาบนะฮะ
โอ้ย อันนี้มารยาทงามมากเลย
สุภาพว่ายน้ำเป็นปะเนี่ย เอาเวียนแล้ว นางสงกรานต์ปีนี้ต้องใส่เสื้อชูชีพแล้วมั้ง
เอาละเลขที่ออก
เลขที่ออกนะฮะตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับ
จับเบอร์เดียวเลยเหรอ
คนเดียวเท่านั้น
จับทีเดียวเลย
เฮ้ยก็จับหลายๆเบอร์สิ
นางสงกรานต์จะมี
นางสงกรานต์มีได้คนเดียว
เบอร์เดียวก็พอแล้ว
อันนี้มันมาสองชื่อ
มันมาสองชื่อติดกันมา
ตาจับสองชื่อ
เดี๋ยวจะไปพันใส่กันสิไปพันยังไงอ่ะ
ถ้างั้นอย่างนั้น
ทำไมพันใส่กันมา
เอางี้
ดูยัง
ยัง
ไม่ดูเอาลงใหม่ ลงใหม่ลงใหม่เจ้า
เอาใหม่เอาใหม่
ป้าอย่าแอบดูชื่อตัวเอง
เดี๋ยวเอาประธาน
ไปขยับไป
ประธานจับใหม่ เอามาเดียวเด้อประธานเดียวจับมาสองอันเด้อ
เดียวพ่อใหญ่อันเดียว
อันเดียวอันเดียวโคโลเลยเนาะ
เนี่ยโคโล
เอาละครับตอนนี้เราจะมาลุ้นกันนะฮะ
แทน
ให้จังหวะหน่อยแทนแทนแทน เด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  คุณโสภี
อันนี้ไม่ใช่แล้วนี่อันนี้มึงเอาออกเมื่อกี้
นี่ไงโสภีนี่ไง
นี่สองอันนี้เอาโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ยังไงตลาดบอกเลย
เอาละฮะ
เดี๋ยว
ยังหาครับคุณโสภี
ไอ้เพชร อันนี้นะ จับสองอันแรกอ่ะสองอันแรกมีคุณรัฐกับไอ้เพชรคุณรัฐโลด
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีใครถ่าย
คู่กันมาสองอัน
ต้องรับกติกาตัวเองเป็นคนเอามา
แล้วจับเลย
จับแล้วจับเลยนะโอเคเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน่อยครับ
ฮะอะไร
เปลี่ยนในถ่ายหน่อยครับเปลี่ยนในถ่ายครับ
เปลี่ยนนายท้าย
ตกลงใครจะมาก่อนใครจะพายเรือ
อ๋อนายท้ายเป็นคนโน้น
ผมเปลี่ยนแหละครับผมกลัวจะล้มให้เขาเปลี่ยนทำ
อ๋อ
แต่งตัวให้สุดยอด
เดี๋ยวคอยแทงลูกเนี่ย
เอาละฮะ
เป็นไงคะ
นางสงกรานต์
ไม่น่าเชื่อเนาะ
นางสงกรานต์ชื่อ
โสภี
สมรักสมหมายจริง
นางสงกรานต์
คือมันแบบแปลกมากเลยนะ
ใช่
แปลก มีความเครียดนอนไม่หลับ
เครียดเครียด
เข้าห้องน้ำเลย
เป็นนางสงกรานต์ปีนี้
ไม่น่าเชื่อ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์มากเนาะคือทีแรกมันไม่มีชื่อเขานะ
พี่โจ้ว่านางสงกรานต์นี้
ตาบอกว่ายายโสภีอยากให้โสภีได้เป็นนางสงก็ได้เป็นจริง
ๆโจ้เขาพูดแล้วตั้งแต่หลายวันแล้ว
มัน
ใช่พี่พีมาเป็นนางสงกรานต์ไว้อย่างนั้น
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ไม่จกฉลากใช่ได้
มันจกฉลาก
จริงเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
ครั้งแรกเลยมาสองใบเนาะ
มาสองใบอีก
สองใบอีก
ทีละคนด้วย
เอาแล้วเป็นชื่อเราด้วย
โอ้ยเหมือนจก ทหารนะเนี่ย ไม่ใช่ไงไม่ได้มันจะไปแดง
เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ
แล้วตกลงที่ได้ดำหรือได้แดงอ่ะ
ไม่อันนั้นทหารค่ะ
ไม่เกี่ยวไอ้ตอนนี้ไม่เกี่ยวกับดำกับแดง
นางสงกรานต์ปีนี้มีชื่อว่า ทุงสะเทวีนะครับ นางสงกรานต์ชื่อทุงสะเทวีนะครับ แล้วก็ทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิม
ใช่แล้วทรงพาหุรัต
พาหุรัตทัดดอกทับทิมนะครับอาภรณ์แก้ว สาหารพักสาหารคืออุทุมพรก็คือมะเดื่อ กินมะเดื่อนะครับเป็นอาหาร พระหัตถ์สุพระหัตถ์ขวานี่จะทรงจักรนะครับก็ถือจักรมา พระหัตถ์ซ้ายทรงสังนะครับถือสังมา แล้วก็หลับตามาเหนือหลังครุฑมีครุฑเป็นพาหะ เป็นพาหนะ ยิ่งใหญ่นะครับ
มีครุฑเป็นพาหนะ
มีครุฑเป็นพาหนะนะฮะ เพราะฉะนั้นปีนี้เสี่ยงทาย มังสาหารจะบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์ประชาชนทั้งหลายจะมีความสุขสมบูรณ์แลนะครับน้ำจะมากสักหน่อยสำหรับปีนี้นะฮะ ครับผม นี่เป็นความรู้นะครับ
พี่หลาน
พี่อาร์ม
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยว อ๋อ ก็เสื้อ ก็จะมอบให้เลย ใครที่ยังไม่มีเสื้อจองแล้วก็เอาไปได้เลยนะฮะ อันนี้มอบให้ทุกคนที่จะเข้างานวันพรุ่งนี้นะครับ
ไปเลือกก่อนนะ
เอาเสื้อถ้าใครยังไม่มีรับไปได้เลยนะ